วันนี้นักข่าวไปถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นะคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ ว่าเนี่ยคุณจิรัฏฐ์นะบอกว่ามีการซื้องูเห่ายี่สิบสามสิบล้าน คุณอนุทินก็เลยสวนเลยสวนว่ายังไงฮะ
ครับเห็นคนสสฉะเชิงเทราเขาบอกว่า ซื้องูงูเห่าหกสิบได้ยี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ยจริงๆในวงการเมืองมันเขาซื้อกันจริงๆเยอะไงบ้าง
งูเห่าหนังเลี่ยมทองอย่างเงี้ยตั้งยี่สิบล้านสามสิบล้าน มันมันมันไปพูดไปเรื่อยอ่ะ คำว่างูเห่าคืออยู่เฉยๆนะ ไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอะไรเลยไปบอกเอ้ยคุณอยู่ตรงนี้ไหมมาอยู่กับผมไหมอย่างเงี้ยงูเห่า นะครับ ความภูมิใจไทยไม่มี ยังไม่เคยทำ อืม
แต่ถ้าถ้าแต่ถ้าราคา การซื้อของจริงมันมันจำเป็นต้องสูงขนาดนั้นเลย
ไม่เคยทำเลยไม่รู้ อืม
หัวหน้ามองยังไง
ไม่คิดจะทำ
หัวหน้าครับเห็นคน
งูเห่าหนังเลี่ยมทองเหรอ
ชอบชอบ
งูเห่าหนังเลี่ยมทองเหรอ นะนะ
เออหนังอะไรนะแพงจัง
ไปเชิญเข้าพรรคแล้วเรียกงูเห่าเนี่ยไม่มีนะภูมิใจไทยไม่มีไม่เคยทำนะแต่บอกว่าราคาแบบนี้เนี่ยมันงูเห่าเลี่ยมทองเหรอ
ไม่คิดจะทำด้วย
แล้วนักข่าวถามว่าการเมืองเราจะเข้มข้นขึ้นหรือไม่ คุณอนุทินเนี่ยมองไปอีกแบบหนึ่งนะมองว่ายังไงฮะ
กับการเมือง
อืม
หลังจากวันนี้ไปเนี่ยก็น่าจะมีการมีความเข้มข้นแล้วแหละเพราะว่าอย่างพรรคก้าว
อืมผมว่าเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เข้มข้น เข้มแข็ง
มันมันก็มันก็เข้มแข็ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้การทำงานร่วมกันนะครับก็อยู่อยู่กันมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย การให้เกียรติซึ่งกันและกันความเชื่อเชื่อมั่นเชื่อถือซึ่งกันและกันมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะ
อืม
เออ มีอะไรก็ก็พูดคุยหารือกันตลอดเวลาครับ นี่คือความรู้สึกผมนะครับคนอื่นรู้สึกยังไง ผมเชื่อว่าก็ไม่ต่างกับผมเท่าไหร่หรอก
แต่ก้าวไกลเขาก็บอกว่าเขายักไหล่ไปต่อแล้วถ้าเกิดเลือกตั้งครั้งหน้านี่เราคิดว่า ภูมิใจไทยจะเดินเกมสู้ได้เตรียมตัวยังไงไหมคะ
ผมตอนนี้ ผมส่งกำลังใจ พวกผมทุกคนในนี้ส่งกำลังใจในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน นะครับส่งกำลังใจให้ พี่น้องสมาชิกพรรคก้าวไกลก็เข้มแข็ง นะครับ เอ่อ แล้วก็ถ้า แนวทางที่ท่าน ตั้งใจไว้นะครับ ก็ ขอให้ท่านได้ประสบความสำเร็จ
กับ
นะแล้วคุณอนุทินก็บอกนะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องการยุบพรรค แล้วตนเองเนี่ยก็เคยโดนมาแล้ว ตั้งแต่สมัยรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วโดนห้าปีไง นะ เพียงแต่ว่าการฝ่าฝืนกฎหมายการที่มีกฎมีกติกาเนี่ยกระบวนการที่ทำก็ว่าไปแต่ถ้าว่าเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแล้วถ้าใครแก้กฎหมายประเด็นนี้ได้ยกมือให้เลย นะก็ให้กำลังใจในขณะนี้แต่ยืนยันว่าการเมืองหลังจากนี้ จะมีความเข้มแข็งมากขึ้น นะไม่ใช่เข้มข้นเข้มแข็งมากขึ้นทำงานมาร่วมกันเนี่ยเกือบหนึ่งปีให้เกียรติซึ่งกันและกันในพูดถึงพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
นะแต่ยืนยันไม่มีงูเห่าไม่มีงูเห่าฝากเลี้ยง